วันนี้เรามาทำ เต้าหู้ทรงเครื่องกันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลงมือทำกันค่ะ วันนี้ก็จะมี มีเห็ด มะเขือเทศ หอมใหญ่แล้วก็ถั่วแล้วก็ ข้าวโพด อ่าแล้วก็นี่พระเอกของเราเต้าหู้ค่ะเดี๋ยวรอหมูสับอีกชิ้นอีกหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่หมูสับนะคะวันนี้ไม่ได้ใส่กุ้งนะคะ
เยอะขนาดนั้นเนี่ย
โอ้โหกินหมดไหมเนี่ยดูสิคะเนี่ยจานเบิ่มเทิมเลยดูสิคะเนี่ยเต้าหู้ทรงเครื่องกันค่ะทุกคนดูสิคะเนี่ย กินกับข้าวสวยร้อนๆวันนี้มาชิมกันค่ะฝีมือแม่เอง ชิมก่อนนะคะรสชาติจะเป็นยังไง อืมดูสิคะ
มันออกหวานหวานหน่อยนะ ออกหวานหวาน
ไม่ได้กินนานมากเลยนะคะเมนูนี้วันนี้แม่ก็เลยจัดหนึ่งเมนูอาหารอ่อนๆ นี่ค่ะ ยังร้อนอยู่นะคะ อร่อยอร่อย
บ่ได้เฮ็ด
อืม กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะทุกคน เมนูนี้ ไม่ได้กินนานมากเลยค่ะทุกคน ผัดแบบนี้ทำเป็นใส่ไส้ยัดไส้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไข่ยัดไส้ก็ได้ค่ะ ผัดแบบนี้
ครับ
แต่วันนี้เราทำทรงเครื่องค่ะทุกคน
ตาตา
อืม กินหมดไหมเนี่ยจานเนี้ย <laughs> อร่อยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ